เหรียญร.9 อนุสรณ์มหาราช 3 รอบ เนื้ออัปปาก้าค่ะ ปีพ.ศ. 2506 เป็นปีที่พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชทรงมีพระชนมายุครบ 3 รอบ หรือ 36 พรรษาค่ะ เหรียญนี้นะคะ รูปแบบเป็นเหรียญเสมาขอบเรียบค่ะ ด้านบนมีห่วงค่ะ ด้านหน้าเหรียญนะคะ ตรงกลางเหรียญเป็นพระบรมรูปครึ่งพระองค์ของรัชกาลที่ 9 ผินพระพักตร์เบื้องขวาค่ะ ใต้พระบรมรูปเป็นพระปรมาภิไธย พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช มาดูด้านหลังเหรียญกันค่ะ ตรงกลางเป็นตาพระบรมราชวงศ์จักรี เบื้องบนมีข้อความว่า อนุสรณ์มหาราช ด้านล่างมีข้อความว่า เฉลิมพระชนมพรรษาครบ 3 รอบ 5 ธันวาคม 2506 เหรียญนี้นะคะผ่านพิธีการปลุกเสกอย่างยิ่งใหญ่ที่อุโบสถวัดราชบพิตรค่ะ เหรียญดีพิธีใหญ่ ผ่านการปลุกเสกจากเกจิอาจารย์ชื่อดังหลายท่านค่ะ